โดยพิธีเริ่มด้วยท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย และสวดสรรเสริญคุณของพระธรรมกาย ซึ่งท่านประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรอัครพัฒน์ กัลยาณมิตรThanh Tran และครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรขวัญฤดี เกสันและครอบครัว ได้นำกล่าวคำถวายเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย จากนั้นตัวแทนคณะสงฆ์ได้จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อน้อมบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา พรรษาแห่งการเข้าถึงธรรม นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวร โดยมีคุณแม่องุ่น พงษ์ปลื้มปิติชัย และครอบครัว คุณยายแสนแก้วหอมและครอบครัวนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรมรกต กัลยาณมิตรGloria ดาวฤกษ์และครอบครัว กัลยาณมิตรปาณี โควินและครอบครัวนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะประธานบุญพิธีและสาธุชนผู้มีบุญ ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ